สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ ตอนนี้ เอ็ม ก็มาถึงค่ายแล้วนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจที่จังหวัดหนองคายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปไหนกันนะครับ มารอลุ้นกันเลยนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ มาแล้วเตรียมพร้อม ไม่ได้ขี่มาห้าวันนะครับ ก็วอร์มเครื่องนิดหน่อยนะครับ วอร์มเครื่องนิดหน่อยมาลุ้นกันครับ เราจะไปไหนนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย MU NINE Channel นะครับ เรามีนัดนะครับ วันนี้มีนัดอีกแล้วนะครับ มีนัดกันที่ไหนรอลุ้นนะครับ รอลุ้นกัน จะเป็นกกอกหรือเปล่าครับที่จะไปหรืออาจจะไม่ใช่กกอกนะครับ แต่ว่ามีนัดนะครับ วันนี้มีนัด เอ็มเพิ่งเลิกงานนะครับค่ำเลยครับวันนี้เพิ่งกลับมาจากหนองคายนะครับ ไปตั้งแต่วันจันทร์นะครับเพิ่งมาถึง ก็เดี๋ยวไปให้กำลังใจกันหน่อยนะครับสำหรับเดี๋ยวอุบไว้ก่อนน่าจะไปหาใคร แต่เชื่อว่า พี พี เอฟ ซี คงรู้กันนะครับ ว่าจะไปหาใคร ก็เดี๋ยวมีเฉลยท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมีเฉลยท้ายคลิปโอ้เบลลองเดี๋ยวขออนุญาตคาดเบลก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในค่ายอยู่ครับกำลังจะเดินทางออกนอกค่ายนะครับตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่ง จะไปถึงที่นัดหมายไม่รู้ประมาณกี่โมงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ที่กกอกนะครับ ไม่ใช่ที่กกอกแน่นอนนะครับ จ่าเอ็มจะไปไหนเนาะเนี่ย ตอนค่ำๆมืดๆแบบนี้ มารอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวมีเฉลยท้ายคลิปนะครับ บุกสเก้ บุกสเก้ สวัสดีครับ กินข้าวไหมอ่ะทักทายเวนนะครับ ทักทายเวน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย MU NINE Channel นะครับ ช่วงนี้ก็ เรื่องมีแต่เรื่องแต่ราวนะครับก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้ที่ดูข่าวแวบๆเมื่อกี้นะครับ คุณอัจฉริยะนะครับก็ โดนหมายเรียกนะครับ โดนหมายเรียกไปแล้วนะครับเห็นเข้าพบตำรวจนะครับเห็นอ่านข่าวแวบๆเมื่อกี้ วันนี้ก็ ต้องไปฟ้องลุงนะครับอัจฉริยะเรื่องฟอกเงินนะครับ ก็รอเดี๋ยวรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่เชื่อว่าลุง ไม่ผิดแน่นอนนะครับ ลุงไม่ผิดแน่นอน อันนี้เรามีนัดกันนะครับ กับบุคคลสำคัญนะครับบุคคลสำคัญอีกแล้วนะครับ ไม่ไม่ใช่ที่กกอกนะครับมาลุ้นกันนะครับจะไปที่ไหนกันนะครับ ถึงกี่โมงเนาะนี่ เพิ่งหกโมงครึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับอันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ อันนี้วันศุกร์แล้วปกติจ่าเอ็มต้องเดินทางไปกกอกนะครับวันนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ไปที่กกอกนะครับเราจะไปไหนกันนะครับมารอลุ้นกันนะครับ มารอลุ้นกันนะครับจะไป ที่ไหนแล้วก็ไปหาใครนะครับตอนเย็นๆมืดๆอย่างนี้นะครับหลังจบภารกิจ ราชการนะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับ จบ ภารกิจที่จังหวัดหนองคาย รถเยอะนะครับช่วงนี้ใครขับรถก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้วันศุกร์แล้ว ดูบรรยากาศข้างทางไปนะครับ ดูบรรยากาศข้างทางไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้ากันเยอะๆนะครับขอให้ผ่านพ้น ทุกๆเรื่องไปด้วยดีนะครับเรื่องไหนที่ มีคดีมีอะไรลุงก็จะสู้คดีนะครับ มีทีมทนายคอยให้คำปรึกษาแล้วก็สู้คดีนะครับเพราะว่าทำถูกต้อง อันไหนที่ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับเบื้องต้นก็สู้คดีก่อนนะครับ ให้ศาลเป็นคนตัดสินนะครับ จะว่ายังไง เราก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้ามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นต่อไปนะครับ ลุงพลกับป้าแตนนะครับ เพราะช่วงนี้ มีเรื่อง ไม่เว้นแต่ละวันนะครับ รายวันเลยนะครับ รายวันเลยก็ว่าได้ ลุ้นกันนะครับ จะไปไหนเนาะ แต่ว่าไม่ใช่กกอกแน่นอนนะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ใช่กกอก แต่จะเป็นที่ไหนแล้วก็ไปหาใครนะครับ รอลุ้นกัน มีนัดนะครับ วันนี้มีนัด แต่ว่าเอ็มน่าจะไป ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปหานะครับ ไปหาได้นัดไว้แล้วนะครับ นัดบุคคลสำคัญไว้นะครับ ถ้าไปไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวนะครับ อากาศร้อนมาก อากาศร้อนมากเลย ค่ำเลยนะวันนี้งาน งานจากหนองคายนะครับ อาจจะกลับมาอุดรนะครับ จ่าอาร์ตก็เห็นเดินทางไปที่กกอกแล้วนะครับจ่าอาร์ต กับน้องปาล์มนะครับ วันนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ ทุกๆท่านนะครับ เราจะ ก้าวผ่านไปด้วยกันนะครับ เรื่องร้ายๆ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาหลังจากนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ ใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ อยากติชมแนะนำแต่ว่าขอให้คอมเมนต์ด้วย ด้วยคำสุภาพนะครับ ขอให้คอมเมนต์ด้วยคำสุภาพเด้อพ่อแม่พี่น้อง หรือใครคิดอะไรไม่ออกก็กดหัวใจมาให้ก็ได้นะครับ กดหัวใจกดไลค์ หรือว่าใครอยากติชมแนะนำอะไรคอมเมนต์ได้หมดนะครับ ขอให้สุภาพนะครับ ขอให้สุภาพ เพราะว่าจะเป็นกำลังใจนะครับ ให้ลุงกับป้าแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่เคียงข้างลุงกับป้าตลอดมาให้ผ่านพ้น เรื่องร้ายๆไปด้วยดีนะครับ นี่ก็ถึงตัวอำเภอศรีธาตุแล้วนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะไปไหน เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถึงที่หมายเดี๋ยวจะ จัดให้รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวจะจัดแบบ exclusive นะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับ ตามสัญญานะครับ ก็เดี๋ยวมาเฉลยนะครับ ก็ไปหาลุงพลกับป้าแตนนะครับ แต่ยังไม่บอกพิกัดนะครับ ว่าไปไหนนะครับ ก็ไปหาลุงพลกับป้าแตนนะครับ มีนัดไว้ที่ ในที่หนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่บ้านกกอกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe MU NINE Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ สองแสน กว่าแล้วนะครับ สองแสนสอง ก็ฝาก พี พี เอฟ ซี แชร์แล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เอ็มก็จะทำผลงานดีๆ ทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาให้พี่ๆรับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ